สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามาดูช้างตัวเล็กตั้งแต่เช้าๆมืดๆเลยค่ะ น้องกำลังตื่นค่ะ แอบดู ใกล้ๆ เหมือนยังไม่อยากตื่นเลยค่ะ งัวเงียอยู่ น่ารักค่ะ เห็นเราแล้วรีบเลย อยากมาเล่นด้วยทักทาย วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวมากค่ะ หาวหาวแอบหาวเล็กๆ ยังไม่อยากตื่นเลยค่ะ ตัวเล็ก สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อนเร็วค่ะ เป็นไงมั่ง ยังง่วงเลยค่ะ งัวเงียอยู่ ยังไม่อยากตื่น วันนี้คุณแม่ปลุกให้ตื่นตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะ ปลุกคุณแม่เขาปลุกให้มากินนมเขาค่ะ อุยหาวนอน น่ารักค่ะ ดูหาวนอน มีเหวี่ยงงวงน้อยๆด้วย น่ารักใช่ หาวหาว ยังไม่อยากตื่น อากาศเย็นๆนะคะ ลูกช้างก็ยังอยากจะนอน แต่แม่ปลุกขึ้นมากินนม น่ารักค่ะแม่ลูกคู่นี้ แม่ก็จะห่วงลูกมาก บรรยากาศวันนี้ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ค่ะ เย็นๆ พามาดูช้างเนี่ยข้างหลังจะเป็นวิวของพระใหญ่ค่ะ พระพุทธรูปแกะสลักพระใหญ่ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ ใกล้ๆ เป็นเขาชีจันทร์ค่ะ ดูไกลมากนะคะ แต่ซูมดูก็ยังเห็นเป็นพระใหญ่เขาชีจันทร์อยู่ค่ะ พระที่เขาแกะสลักไว้บนโขดหินนะคะ เป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวที่ดังของตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบนะคะ ถ้าใครที่อยู่แถวนี้หรือที่อยู่ใกล้ๆจังหวัดถ้ามีเวลาก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องช้างน้องปุ๋ยด้วยนะคะ